วิวค่ะวิวอากาศข้างบนค่ะ ดูข้างทาง ขับสกูตเตอร์
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าชมวิวชมวิวชมวิวมา
แบตจะหมดก็เลยจะชมวิว
ชมทุกตอน ก็จะได้จูมาตั้งหูยันว่าส้มวิวอยู่ อุ้ยกระถิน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 ยอดกระถินดอกกระถิน ถึงแล้วปั่นสรุปแล้วเราก็ไม่ได้จูง แบตแบตจะหมดสรุปพ่อก็ไม่ได้จูงอะถึงบ้านแล้วจ้า
เย้ เว
ถึงหน้าบ้านแล้วจ้า
จอดรถก่อน
อืมเตรียมของแล้วจ้า ถึงหน้าบ้านแล้วจ้าถึงหน้าบ้านแล้ว ถึงจ้า ต้นมะขาม ต้นมะขามหน้าบ้านจ้าเป็นหน่วยละเด้อได้กินละเด้อเป็นหน่วยละเด้อ มีหน่วยละได้มีหน่วยแล้วจ้า
ยังไม่อาบน้ำเหรอ
อ่ะ ต้นมะขามเป็นหน่วยจ้ะ แน่เป็นหน่วยบ่เนาะ เนี่ยหน่วย เป็นปีแรกจ้ะดอกดกอยู่แต่ว่าหน่วยบ่ทันดกอยู่ปีนี้อาจจะกระเติบปีหน้าจะหลายเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า เตรียมของกันจ้ะคุณ เตรียมของกลับต่างจังหวัด เตรียมของกลับต่างจังหวัดจ้าอ้าวส้มตำนะจ้า ไปซื้อส้มตำมาซื้อส้มตำขนมจีนมา แต่ว่าจะได้จูงรถ พี่น้องเอ้ย ผมจะเป็นคักนี่ ส้มตำขนมจีน อ่ะกินก่อนไหม
เอาไปใส่ถ้วยใส่จานไว้ ที่เราไปกิน เตรียมจานไว้
เตรียม เตรียมของขึ้นรถ เอามากินตอนมากินเลยตอนข้าวเช้ายังไม่กินกินข้าวก่อนเลยนะ เดี๋ยวก็ซื้อมาแล้ว
เข้ามาเลยนะ
อ่ะมาจ้ะ
ประตูประตูนะ
กินส้มตำกันเดี๋ยวเตรียมถ้วยกัน อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเบิ่งจ้ะ
ต้องใส่เยอะเค็มด้วยตองด้วย
ขนมจีน
อืม
ดูขนมจีนถาดใหญ่ๆ เดี๋ยวมันจะวัดจูน
นี่นี่นี่
เป็นกล่องลูกปลา
นี่
โอ้ใส่น้ำปลาซื้อก็อยากสู้
<laughs>
ผัดหมี่เด้อผัดหมี่
ใครมีหนู
จ้ะ ตำแตงตำแตง ข้าวเหนียว
กินข้าวพี่ ข้าวมามา นี่แหละเย็นๆนี่แหละ เตรียมของอยู่ ไปกาฬสินธุ์ก่อนครับไก่ไปส่งแม่แล้วก็ขึ้นอุบลเลย
มาจ้าส้มตีนขนมจีน
ไป ถึงวันที่ยี่สิบสี่นั่นแหละ
กลับมาโดยไม่มีพี่นะ
แค่นี้นะจ้าเด้อฝากกำลังแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า